สบายดีพี่น้องเบิดสุคู่สุคนเด้อจ้า มื้อนี้สาวแสงมาซอยสาวอึ่งหลกกาเนาะ มาตอนเที่ยงก็สิไปหาหน่อไม้
บ่ได้หาไกลเนาะ
หาอยู่ในสวนเพิ่นเลยเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันเด้อจ้า สาวอึ่งหลกกาแบบบ่มีน้ำเลยพี่น้อง
กานะพี่น้อง กาโคก สบายดีเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน มาหลกกา สาวแสงมาหลกกาซอยมื้อนี้ ก็ดีใจนะพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะกำลังสิไปหักเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ไปขึ้นแกง
แกงกินตอนเที่ยง
แกงกินแซ่บๆ แซ่บๆ พี่น้องเอ้ย เด็กๆ ขนอยู่พี่น้องเอ้ย
มีน้ำส้างพร้อมบ้านเพิ่นกะ น้ำก็บ่ได้ซื้อ ดูดใช้น้ำส้างเลย น้ำปลอดสารพิษ น้ำใต้ดินเนาะ ผักเฮือนเพิ่นก็หลายหลาย ผักบัวละพา ผักไส้บัวทอง ผักหอมเสริมมาแหละพี่น้อง ไปหาหน่อไม้นำกันเลยจ้า ได้หน่อไม้แล้ว มะกอนี้ อุดมสมบูรณ์แบบบ้านๆ เนาะพี่น้อง บ่ต้องซื้อหน่อไม้กะ ปลูกกินเอง เฮ็ดเอง เอาไปปันคนงานกิน <laughs> แกงปันคนงานกิน อีกตื่มเดียวเนาะ หน่อน้อยหน่อใหญ่พี่น้อง ให้มันได้หลายๆ เห็นอีกแล้วหน่อหนึ่ง บุข้าวบุน้ำไปเอา มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง สาวแสงสิมาปอกหน่อไม้เนาะ แกงหน่อไม้สู่สาวอึ่งกิน เพิ่นหลกกาเพิ่นเมื่อย แรงไปเลยจะได้ลงดำหน้า
ลกกา ลกกาแล้วเราจึงได้ดำ ถ้าบ่แล้วก็คาดสิ ไปลกอยู่นี่แล้วแมลงจ้ะ
หน่อไม้เลี้ยงน้องเลยเนาะอันนี้
ไม่เลี้ยงน้อง
แซ่บแซ่บ แกงหน่อไม้ตำหุ่งสุดยอด
เออมะฮุ่งก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว
อาหารบ้านนา ขึ้นแต่หายแต่หน้าเมื่อยๆสดหน่อไม้ฮ้อนๆตำหุ่งเผ็ดๆ
หาใส่บ่ได้เลยแบบนี้
ลาบซีนลาบไข่ก็บ่แซ่บส่ำแกงหน่อไม้แล้วเนาะ
จากอาหารลาวๆลาบซีนกับบ่ซ้ำแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้กินคู่มื้อก็ได้ ลาบซีนกินคู่มื้อหลายก็หนึ่งมาก็บ่มีเงินสองมาก็เจ็บแข้ว
เริ่มเข้า เริ่มเข้าแล้วเจ็บแข้วเจ็บแข้วแล้ว
เมื่อยบ่เซาอึ้งโลกกาฮะ
บ่ธรรมดา
ผู้ลกก็ลกผู้ดำก็
ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ชีวิตคนชาวนา
บ่เฮ็ดก็บ่ได้กินเนาะ บ่มีเงินซื้อบ่แม่นหยังดอก
ซื้อบุญลายกับบ่ไหว
ซื้อก็ข้าวแพง
เด้อจ้ พี่น้องสุขุสุคน
แกงแซ่บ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 
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง กินข้าว
สบายดี กินข้าวง่ายเด้อ
ตำบักหุ่งแกงหน่อไม้
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนนะจ้ากินแกงหน่อไม้เด้อสาวแสงมาลกกาซอย เลยให้เพื่อนเฮ็ดแกงหน่อไม้สู้กิน
ทำไมน้อง
มามามา นี่กาบหอยกิ๊กก๊อบ ข้างปีครับ
ห้อยบ่
ยังให้หอยอีกนะ
เมื่อแต่บ่จัก
เออ กิ๊กก๊อบเองนะพี่น้องเอ้ย อันนี้มูเอง
เก็บมาเองหมด เก็บมาได้เนี่ย
ย่างมาโดดน้ำต่วมต่วมต่วม เปียกเบิดกระตุนกระตุน
คนมารับจ้างค่ะพี่น้อง
ไว้หน้า
จ้างมึงอาบน้ำมันมา
โอ้มันเดินเลยนะบ่ยามเลยนะ
เขาเรียกว่าหอยตัวน้อย
จ้ะ จ้ะ
มาเดินเข้าง่ายแล้วพี่น้อง
แซ่บแซ่บ
หมดแต่ลาบ่จัก
ตามหุ่งแกงหน่อไม้พี่น้อง
แล้วก็เพาะไถนาแล้วเพาะ
กาบมันกินบ่ได้ ปุ่นเยอะ
แซ่บพี่น้องสีมือเขาเสียง
ย่องหอยค่ะก่อน ทำไมเก็บ
เอาไว้
ประเภทละเอียดง่อย
เนื้อกับพูดมา
ไว้ตัวนี้
สารวนเนี่ยเด้อสแสง ไม่ต้องอ่อน
ตามสบายเลย
ไปได้แซ่บตำ
แซ่บ
แซ่บก็มาเนาะ
ดำแล้วว่าชนะ ยกไว้
มันพูดดำ ลกแล้วว่าจะดำไม่ได้
แล้วมันก็แล้ว
นี่เดี๋ยวบรรยากาศพอเลยผมครับใช้หน้าไม้หมดครับ
ประหยัดเลย ดำน้อยใช้น้อยเอา ใช้น้อยได้มากหลายเลย
ใช่มากเนาะ กอบหมักหอยน้องเอ้ย
อ่ะ
กอบแก๊บหมักหอย
แรงเก็บอีกเนาะ เพาะลงไถนาเลย เพาะลงเก็บหอย
นี่นะถามหอยอ่ะ
แล้วคือภาคเรียนมันไงเพียง
ลายอะ
ให้หน้าเด้อ
ไปหน้าได้สัก ถ้าบลาแบบมีภาษาให้ เขาให้ยืมรถก็ดีแล้วนะ
พี่นาก็ซื้อ
คันรถเจ้าของก็เฮ็ด หลายอยู่หรอกนะ
รถมา
มามาไหม
บาท
เพื่อให้น้ำมาท่วม
มันบ่รู้
มาทำน้ำท่วมเฮ็ดก็บ่ได้กิน ปีนี้เต้นละมักไม้เป็นลาย เตรียมเลยขี้เหงื่อยามแลง
คันรถเจ้าของเองก็เลิกเวียกมากแล้ว ตัวไถมือละให้ ยามแลงไถขุดไว้ ผมใส่มือเดียวโลด มื้อเช้าเป็นย่างเกือบบ่ขอเทือน
เมื่อย
เลย
แล้วก็เบิ่งเพาะไถนาเช้านี้กอดและกอดแฮ
แซ่บๆเนาะ
ยาน
มัน1 โมงเลยจ้ะ
อาหารเที่ยงเมี่ยงน้อง1 โมงกว่า
จังหวัด2โมงแล้วเนี่ย
ของมึงนะ
2 โมงยัง
หืม บ่ไปอ่ะบ่ไปอ่ะ นั่งนี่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 นี่ นั่งนี่ อยู่ไปไหน บ่ไปบ่ไป นั่งนี่
จ้า จ้า จ้า
ตายกับดำหน้าเป็นประจาน
เป็น
เป็นไร
กล้วยดำนะ
อ่ะ
เป็นได้ มันเป็นงามได้เป็น เฮียนตักไปนี่แหละ
ดำซอยครับ
เอาลงเอาลูกลง
มาคิดดู
ดื้อค่ะรีบไปรีบมาเนาะ ตกเดี๋ยวลูกเอ้ย มันมีโต๊ะอีกพี่น้องเลยไปย่างไปมาได้
มันมายังงอกมัน
เอาเลยไปหา
พอได้กินนะ
หาในกอ หาในกอเฮ้ย
ดีกว่าบ่ปลูกไว้
ปีนี้ก็ปลูกเพิ่ม5 กอ
ทำกินว่าปีหน้า
น่าทำกิน
ตกแล้วมันโคตรน้ำมัน
ตกแรงผับระยะน้ำมัน
มันแห้งวะ
พอใจ
10 เมตรแล้วนะแห้งเดี๋ยวจะทั้งน้ำบาดาลอยู่ ยามแรงมาละประหยัดน้ำ น้ำบาดาลก็6 ล้าน
พันหดเลยก็ได้กินแหละ
อืม
อ่ะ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 
อืมอืม
โทษเข้า
เอ๊ะเอ๊ะ
แม่ผักโบมาเนี่ยแม่
อย่าเห็ดแม่ นี่เดี๋ยวผัก
มันไม่ผักหลง
บอกเลย
อืม มาเลย
เยอะเลย
นะ ไปจ้ะ
ที่นี่มาวันนี้ขอลาพี่และน้องไปก่อนเด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแสงมหาชัยเด้อจ้า
แล้วก็ซ่องสาวอึ่งพวกสัตว์เด้อจ้าขึ้นไปรอว่าสบายดี
สบายดี
สวัสดีบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง บ๊ายบาย